สวัสดีครับ วันนี้บ่าวติ๊กห้วยแก้ว จะพามาเก็บเห็ดปวกครับพี่น้อง ตามมาครับเห็ดปวกออกรอบ้านครับผม ออกในรอหัวบ้านตัวเองครับผมมาดูครับพี่น้องมาดูมาดู จะเห็ดปวกงามครับพี่น้อง โอ้แน่นครับพี่น้องออกโอ้ พี่น้อง งามครับพี่น้อง เห็ดปวกนี่เอ้ย ดอกยางขักเลยดอกเห็ดปวก เดี๋ยวอยากจะใส่กลางครับ โอ้นี่มันกำลังจุ่มกันเลยพี่น้องจุ่มกันครับข้างในนี่ เก็บอย่างเดียวครับ โอ้ดอกงาม เห็นไหมครับมามือไกลครับมือไกลครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นมัน มาไกลๆครับมาไกลเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม โอ้ดอกยังงามเลยพี่น้องเห็นไหมสุดยอดครับ เห็ดปวกครับผม เห็ดปวกเห็ดปวกสวยๆครับพี่น้อง อืมดอกยังงาม โอ้แน่นอยู่พี่น้องเอ้ย ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวติ๊กห้วยแก้วเด้อครับพี่น้องเห็นไหมครับ ซ้ำยังนี่โอ้ยดอกไงครับอีหลี ดอกงามครับ ออกแต่แถวบ้านก็ทนกินหรอกครับเห็ดปวกโซนนี้ เห็ดปวกออกหลายแฮะ พี่น้อง เห็ดปวกออกรอหัว อยู่ออกบ้านตัวเอง ดอกไงครับ ดูนี่ครับ เอ้ยความยาว ความยาวเป็นขืบเลยครับพี่น้องเห็นไหมเป็นขืบเลย เห็ดปวกพี่น้อง มื้อแรกเนี่ยต้มใส่แกงไก่ที่บ่พี่น้อง ใส่ไก่บ้านที่จะเสียบเขา ต้มยำเนาะ ฉีกออก สวยๆพี่น้องเห็นไหม งามครับงามเนี่ยโอ้เนาะเห็ดปวกพี่น้อง นั่นนี่ครับเดี๋ยว ไง เห็นหมดหลายๆเดิมหลายๆพี่น้องเห็นหลายๆเลยเด้อนี่ นะครับ มา ว่าจุ่มนี่คืองามแต่นี่ โอ้ใหญ่กันนี่ปลูกผมเลยนะจุ่มมันใหญ่แฮะครับพี่น้องอ่อนสอนเด้พี่น้องเอ้ย อ่อนสอนเห็ดปลูกเด้ อ่อนสอนอ่อนสอน ผมปีที่แล้วผมเอาปวกมาห้วยรอสายหัวครับพี่น้อง แล้วก็เอามาทำเป็นเชื้อเห็ดปวก ว่าแต่สิบ่ได้ กินครับพี่น้องปีนี้ออกเสยพี่น้องเห็นบ่ ออกข้างบ้านเสยเลย เขาทายครับพี่น้อง ปาดตรงนี้ไหม อุ้ย มันสอนถนนเนาะ โอ้แน่นกันมาได้ไหม โอ้ ขาดเสย หักขาด ดอกใหญ่แฮะ โอ้ ขืบเลย สอมผามือเขาว่าไดหมอพี่น้องว้าด สวยๆทั้งนั้นเลย มาใกล้มาใกล้ โอ้ย เห็ดปวกไหม วันซ้อนแต่น้อยเห็ดปวกไหม สวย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  เตรียมล้างเตรียมต้มยำมาแรง ว่าจุ่มมันนี่คืองามจัง หอมหอมหอม เอาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับกดติดตามเนี่ย บาวติ๊กห้วยแก้วครับ โอเคหมดแล้วมั้ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ